อ่ะ
<laughs> อะไร กำลังถ่ายแอบถ่ายเองอะทำอะไรอะ ทำอะไรบอกทุกคนก่อน
ตากผ้า
ตากผ้าให้แม่เหรอ โอ้โหเก่งเนาะช่วยเนี่ย เหนื่อยไหมนะ
Yeah.
มาจากโรงเรียนเลยก็มาไอ้นี่เลย ว่าจะแอบถ่ายสักหน่อยเห็นเฉยเลย เหรอ
อืม
นั่นมันตกนะลูก ถุงเท้าอ่ะ เขาเก่งเนาะ ตากได้เยอะแล้วเนี่ย แม่ก็ซักทั้งวัน เสื้อผ้ามันเยอะเนาะ ทำไป ช่วยหน่อย เก่งนะไม่ต้องบอกเนี่ย
อืม
เออ
นี่คืออะไร
อะไรล่ะ
เดลิม
มาจากไหนล่ะ
Translate
ทรัสเลย อือฮึ
อืม
กาวติดเสือวะสัน ทำดีเขาต้องสอดจากนี่ ทำดีๆมันจะหักไม้แขวนนะลูก อือหือ โตแล้วไม่ต้องให้แม่บอกเลยเนาะ
อืม
ช่วยได้ทุกอย่างเลยดีมากเลย น่ารักมาก เออว่าจะแอบถ่ายสักหน่อยว่าแป๊บเดียวเอง <laughs> เห็นเลย <laughs> อุตส่าห์ไม่แบบมีเสียงแล้วนะ
อืม
โอเคทุกคนก็ได้ที่แล้วนะ พะแนงของเรานะ ใส่ใบมะกรูดหั่นซอยลงไปเด้อ เอาไว้แต่งหน้านิดนึง แล้วก็พริกด้วย พริกชี้ฟ้า พริกเผ็ดนี่แหละไม่ใช่พริกชี้ฟ้า เดี๋ยวจะใส่กะทิไปนิดนึงอีกจ้ะเพิ่มความมันเนาะทุกคนนี่ สิประมาณนี้เวลาอีแม่เฮ็ด พะแนงนะจ๊ะทุกคนนี่ ก็สิประมาณนี้จ้ะ สีน่ากินบ่หั่นละ สีน่ากินมาก เสร็จแล้วจ้ะทุกคนนี่โอ้โหแหลมเลยเดี๋ยวไปจัดใส่จานจ้ะ พะเนียงพะเนียงพะเนียง โอ้โห วันนี้แบบ โอ้ย มันแล่นหนีซะแล้วเล็กเอ้ย มันวิ่งหนีอะลูก นี่จะได้ สีสันเป็นตาแซ่บพอจ้ะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะเอากะทิอันนี้เอาไปอันอุ่นแล้วเดินไปเคี่ยวแล้วพี่น้องกะทิจิลาจังสีจักหน่อย เอ้ย ใส่เพื่อความสวยงาม เพื่อความอร่อยด้วยใส่ให้หมด <laughs> ทุกคนจ้ะ แล้วก็ใบมะกรูดกับ พริกเนาะพริกหั่นซอยตกแต่งให้สวย นี่จ้ะ พะแนงหมูทุกคนจ้า ไม่ค่อยเผ็ดมากตามที่บอกจ้ะเพราะว่า คนหนุ่มๆจะลองชิมด้วยเนาะ ราดเลยจ้าโอ้โห เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บขนาด โอ้โหไม่มีผักชีเลยเดี๋ยวเอาผักชีมาหน่อยเล็ก เล็กเอาผักชีมาให้แม่หน่อยเนี่ยโอ้โหทุกคน ปลาราดพริกอีแม่เป็นตาแซ่บนะจ๊ะ ดูเดี๋ยวจะแต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงจ้ะทุกคน ลืมแต่งหน้า แต่งหน้าเล็กหน่อย <laughs> โอ้โหปลาราดพริกอีแม่ นี่ทุกคน เป็นจะไดจ้ะเป็นตาแซ่บบ่ปลาราดพริกอันนี้เป็นปลาทับทิมตามที่บอกจ้ะนี่เดี๋ยวนะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งจ้า อันนี้เป็นพะแนงวันนี้เป็นอาหารไทยๆมากเลยจ้ะทุกคนจ๋าเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ พะแนงก็เป็นตาแซ่บจ้ะนี่ โอเคไปกินข้าวแลงกันจ้า อันนี้เป็นซุปหมูจ้ะมีหมูอยู่6 ชิ้นมั้ง <laughs> อันนี้เป็น ปลาทับทิมราดพริกนะจ๊ะทุกคนปลาราดพริกเนาะโอ้โหพะแนงนะทุกคน
พะแนงหมู
อาหารวันนี้โอ้โห
ลิงน้อย
เอาฝรั่งกลับมาแล้วเหรอ
Är du tillbaka?
คอมมาดูทินบอกแก
Ah, yes.
เหรอ
I be out on a boat trip with my, not my company, where I working. It was our company, then was a lot of people age 70 up. I think
จริงเหรอ
I think PRO have trip. <laughs> I feel young.
คือ
<laughs>
<laughs> มีแต่คนแก่ๆเหรอ
Yes, a lot. <laughs>
โอเคจ้าก็เป็นเมนูไทยไทยมากมีแค่ซุปหมูเนี่ยเป็นอาหารฝรั่งหน่อยนะจ้าวันนี้แต่ก็อยากมีซุปหน่อยเพราะว่า
Är det två bitar?
มีแต่ ไทยๆเลยจ้าทุกคน จ้า
Två bitar kött.
ทักทายกันเด้อ โอเค
ครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
Sveriges
โอ้โหนี่จ้ะไปกินข้าวเล้ง
โอเค
กิน ก่อนจะกินนะอเล็กมีอะไรให้ดูนะ
อือฮึ
อเล็กมีอะไรให้ดู
รูปโรงเรียน
รูปโรงเรียนมาเร็วเหรอ
ครับ
ทำไมของน้องยังไม่ได้ หรือว่ามันอยู่ในนี้
ผมคิดว่าอยู่ในนี้
อยู่ด้วยกันมั้งเอาเปิดสิ
ครับ
โอ้พ่อนี่ ไม่ที่ลืมถ่าย
นะเออเดี๋ยวแม่ตักข้าวให้
โฟโต้
ไปเอาโทรศัพท์มาถ่าย photo เอา
พี่เจ้า
ส่งให้เพื่อนให้เพื่อนอิจฉาเล่นๆ อีก
Ja, det ska.
คือหน้าปากกันนี่
ผมแบบช้าๆมาก
เหรอ
โอเคแบบนี้
เอาให้พ่อก่อน
Thank you.
ให้พ่อตักข้าว
Det var båda.
เออต้องสองใช่ไหมโอเคเดี๋ยวขอมือปะปานำ
Mm.
โอ้โห
Vent litt.
แมทธิวให้แมทธิว แมทธิวนี่ของแมทธิวครับ รูปโรงเรียนครับ
ทำไมผมสวย
ผมสวยเหรอ
อ่ะ
นี่ครับ รูปโรงเรียนครับ
Det ser bra ut.
โอ้เดี๋ยวชอบ
ชอบไหม เอาให้ทุกคนดูชอบไหม
Får se Matteo. Ja.
สวย โอ้โห นี่สวยเลยเอามาใกล้ๆนี่ตรงนี้ครับลูก
Yes.
นี่หล่อสวย
Ja, det ska jag ta.
นี่
Jag måste lägga den tillbaka.
หล่อทั้งสองคนเลยครับ โอเค เอาไป เก็บก่อนลูก
Why do I look so good?
Ja, men jag ska lägga den här.
เอาใส่
Man ska visa påsen
เออ
Påsen.
ไหนพ่อซื้ออะไรมาฝาก เอามาให้ทุกคนดูดิแม่
Oj, ta bilden när jag ska ta bort allting. Mattias, har du tagit bilden?
นายฮันท้อเด้
Ja.
Så เจ็บรีวิวพ่อซื้ออะไรให้
เออพ่อซื้ออะไรมาฝาก
ขนมลูกอม
โอ้ โอ้โหพ่อซื้อมาจากเรือนะนี่มาฝากพ่อซื้อมาจากเรือ
ลีลิน
นี่ให้คนละห่อของแมทธิวหนึ่งห่อของอเล็กหนึ่งห่อจ้ะ
ของแม่
อันนี้ของแม่ อันนี้พ่อซื้อมาให้แม่พอรู้ว่าแม่ชอบอันนี้
Mine too.
นี่ MM นะจ๊ะ <laughs> ของฝาก
What is this?
อันนี้ของอะไรของพ่อก็ไม่รู้นี่ โอ้ยเป็นครีมกลางวันกลางคืนมั้งนี่ day cream night cream เหรอป๊า ป๊า
Yes, yes.
โอ้โหเพิ่นหูจักซื้อมาให้เพราะว่าถ้าไปน้ำเรือเราอันมันถูกเนาะจ้ะมันบ่มีภาษีไง มันถูกเออหูจักซื้อมาฝากแน่หั่นน่ะสองจากของลอรีโอว้ายว่าสั่นได้ครีมตอนเช้ากับตอนเย็นนะจ๊ะทุกคนตอนกลางคืนมาตอนกลางคืนว่าสั่นว่าโอเคจ้ะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะจ๊ะเดี๋ยวให้แมทธิวเก็บกันจ้ะ
Ska jag bara lägga här?
โอเค
โอเคตักเลย
โอ้โห
พะแนงไม่สุก
ไม่เอาซอสเหรอครับลูก
โชว์
ซอสไม่เอาเหรอ
If you say that I'm going to, I will.
ไม่แล้วก็แล้วแต่แม่ถามเฉยๆเอาคลุกข้าวไงลูก
อืม อย่างนี้เองอืม พอแล้ว
Alex? Ja.
แม่
อเล็กให้ช่วยไหมครับลูก หรือตักเอง
แม่จะเอาก่อนบอ
ไม่ไม่แม่ไม่เอาพะแนงครับแม่ไม่กินครับพะแนง
อืม ถ้าแค่ก็เอาตัว
แม่ไม่เคยชอบ
วันนี้มีซุปให้ด้วยตามที่บอกจ้ะเพราะว่าอ่านยานมุเพลินแบบเผ็ดนะจ๊ะทุก คน
Mamma, ska du ta en to kära son?
Kolla den andra också.
ลองชิมพะแนงก่อนครับลูกลองชิมพะแนงอเล็กเอาเนื้อลงไปตรงนี้ที่ลูก
ชิม
อ้าวจะเอาแต่น้ำเหรอ
อืม
เออนะกวาดลงไปอย่างนั้นครับ
God eller?
กินเลยครับ
ว้าว
เป็นจะได
แซ่บอีหลีเด้อ
ส่งไปในกลุ่มเขานะเดี๋ยวเขาก็น้ำลายไหล ส่งรูปไปอ่ะใช่ไหม
Det kommer bli synd på mig.
เหรอ แม่จะให้ทุกคนลองปลาราดพริกของแม่โอเคป่ะ
อย่างนี้
โอเค ไหม
Har ikke spist den før?
นี่
Mm.
อันนี้เป็นปลาราดพริกจ้ะ
Ser väldigt gott ut.
ยะ ยายเบส
Ni kommer inte ihåg, ni kommer inte ihåg.
แม่ให้อเล็กก่อนได้ไหมอเล็กช่วยแม่ครับลูก
ครับ
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวแม่เอาที่อร่อยอร่อยให้แมทธิว ลองชิมครับ
Och vad god den var.
ปะปะโปรว่าอันนี้ไหม ปลาราดพริก มันออก
แล้วก็ให้แม่ด้วย
ครับแม่ต้องกินครับเพราะว่าแม่ตั้งใจจะกิน
อืม
อ้าวหมดเลยเหรอชิ้นหนึ่งหมดเลยเหรอ อ้าวให้อีกครับลูก
อืม
เออ
อืม
โอเคมาม่าska smaka.
เยอะ
แซ่บ
อเล็กต้องลองครับ ให้เพิ่นลองดีกว่าบ่ให้เพิ่นลองนะจ๊ะทุกคน เป็นจะไดครับอเล็กไม่ชอบ
อืม
ออก มันออกน้ำมะขามใช่ไหมออกน้ำตาลน้ำปลา
อืม
แล้วก็หอมพริกกระเทียมไม่เผ็ดมากเพราะว่าแม่ใช้พริกเขียวใช่ไหมปกติเขาจะใช้พริกแดงๆใช่ป่ะ
อืม
Var jättegod.
อร่อยไหมโอเคถ้างั้นแม่จะได้รู้แต่ตอนทอดปลาน่ะโอ๊ยเบื่อมากเลย <laughs> รสชาติมันอร่อย
บอกมันจะกินสองชิ้นแล้ว
อ้าวกินหมดอีกแล้วเหรอ กินพะแนงเลยทั้งนั้นนะ <laughs> กินข้าวแลงกันนะจ้าทุกคน
อืม
อาหารไทยๆเลยจ้ะมื้อนี้
Eat it.
เดี๋ยวแม่จะเอาให้อีกแล้วรอก่อนแม่กินก่อนหิว
ไม่หิวด้วย
เหรออเล็กก็หิวเพราะว่าอเล็กเมื่อไหร่น้องจะมาเมื่อไหร่น้องจะมา
You miss me.
อยากกิน mat.
ไม่ใช่เขาหิวข้าว น้ำซุปก็อร่อยครับ กินซุปหน่อย
ซุปsmakar pizza.
ซุปหมู
Den ger mig pizzasmak.
อืม
ไม่ครับ
ไม่ครับ
แม่ใส่คนอผักไง อร่อยนะ ใครจะเอาอีกปลา ใครเอาปลาอีก
อืม
Ta en liten bit för jag har jättemycket på mig.
นะชิว หมดแล้วปลา
Vad det heter mamma?
ปลาทับทิม
ปลาราดพริก ปลาทับทิมราดพริก
แล้วจะดกไปอีพะแนง
Rat prick.
เหรอโอ้แมทธิว อันนี้มันมีก้างอะลูก
Metro Pablo.
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ มันมีก้างอะลูก อุ้ยระวังก้าง
Ni
แต่ว่าก้างมันกรอบแล้วมัน the crispy
อืม Det är chipsben.
เปลี่ยน the crispy
Det var dangerous.
Men försiktig med.
Farlig. Om den sitter i hals, det är farlig. Där. Pull it out! ไม่ต้องเป็นอย่างนี้
น้ำซอสมันอร่อยเนาะเล็กเนาะ
อือฮึ
ไม่ออก
They are crispy Bitte först. กินดีๆ
Det är chipsben.
Hvis det kan ikke svelge ก็ทาอุ่น ให้เพิ่นลองจ้ะ อันนี้ก็กลางคือกันเด้อ เดี๋ยวแม่จะพลิกอีก ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาให้กิน
โอ้ตรงนี้กัน
Ja, แม่จะสวยก็ได้
แทบดีวันนี้ผมช่วยแม่
เล็กช่วยแม่เหรอ
อือฮึ
ช่วยปอกกระเทียม สงสารอเล็กเพิ่นหิวข้าวนะ แซ่บ
Ja, jag var jättebra.
ใครเอาข้าวอีก
อืม
มาโต๊ะ
พ่อเอาข้าวอีกป่ะ
Jag med ris.
Nej, det kan vara vatten.
Men då thailändska.
Jag drack ditt vatten. Jag tog ju mjölk.
Ja, är det mitt fel eller?
Jaha, Alex nu. Jag vet. Oj då.
Vänta, jag tar.
Kan jag också få mjölk då? Kan jag få mjölk? Mjölk måste gå. Mjölken stress.
Nej,
Vad fel med det där? Jag tog mitt glas.
มา
Vart är förbi glasen?
คืออะไรอ่ะ
Vad är det?
ไม่รู้
มันนี่ฝนตกพี่น้องลมก็แรงฝนก็ตก เมื่อเช้าว่าไงอเล็ก ไปโรงเรียน
ฝนตกมาก
แม่ถามว่า เอาอยากจ้าไหม ไม่ ว่างั้น เปิดประตูออกไปพอถึง5 นาทีอเล็กกลับขึ้นมา มาเอาเสื้อกันหนาวอีกตัวหนึ่งคักแน่พี่น้อง แซ่บเดี๋ยวแม่แกะปลาให้โอ้ยให้กินก้อนเถาะหิว
ไม่มีครับไม่มี มีกลางไหม ตรงมีกลางครับ
โอ้พะแนงแซ่บดี
เป็นปลา
พะแนงแซ่บ พะแนงแซ่บก็กิน
เสียบอีลีเดือ
ปลากระแซ่บก็กิน
Den var jättebra idag.
Det är alltid gott.
Jag vet inte bra, men idag var det verkligen, man känner att man vill ha också.
อ่ะ
Jag vill inte ha, jag är mätt.
ใครเอาชิ้นนี้
Jag har ont i magen.
เล็ก
Kommer snart med mig.
Nej.
แน็กครับอ่ะ
Ja, men shit, nej.
กินให้หมดนะครับพะแนงก็
อันนี้มีกลางไหม
ไม่มีครับตรงนั้นแม่เชื่อว่าไม่มี ครับ
Jag tror jag tagit ut alla ben.
อันนี้คริสปี้อ่ะ อันนี้กรอบๆแม่ให้ครับ
Mm. Wow, yes, come on.
แม่กินพริกเอา พริกอร่อยพริกขั่วอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน น้ำซอสมันอะ ซอสอร่อย อันนี้มันไม่ยากอะไรเลย ตอนทอดปลา แล้วน้ำมันแม่อะหมดไง จริงๆมันต้องมีน้ำมันท่วมปลาหน่อยใช่ไหมเวลาทอด น้ำมันไม่มีไง มันก็เลยยากหน่อยวันนี้ น่าเล็กเนาะ
อือฮึ
Jag tog lite mat så jag är färdig redan, tyvärr.
Jag var hungrig.
Jag vill inte säga.
มันมีก้าง
Jag kan inte komma till. Jag kan inte ihåg.
ทำไมใช่
Rude.
กิน
Ja.
ไม่รู้บอกอะไรทุกคนไม่ได้ยินอะไร
Va? Jag pratar med dig, mamma.
Mamma fattar inte.
พูดกับแม่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
พูดกับแม่ก็ต้องให้ทุกคนได้ยินด้วย แม่ทิวเอาอีกไหมคะ
อืม
ปลาเล็ก
นะครับ
โอเค
หมูพันเยอะ
พะแนงเยอะ
กิน
หมูเยอะ
ฮะ
มันจะกินมาพะแนงตรงนั้น
กินหมดไหมล่ะอะไรจะกินหมดเหรอเนี่ยเหรอ
Ska jag upp
เนี่ยเหรอ
จริงเหรอ
You crazy?
Det är fan, det är portion mat till matlådor som är det här. Man skulle ha. Är du med? Så mycket mat det är kvar.
Så jag har inte ens upp också.
ทำไปเลยตื่นเหรอ
Nej.
Spisa inte
Jag tror inte det.
เดี๋ยวให้พ่อห่อข้าววันจันทร์
Men man får ju, jag tror han får äta upp dem här.
1000 kronor.
Nej. Du skulle också äta upp några 1000 kronor. Är du med? Ja, du, kolla vad du har någonstans röda på den.
อะไรอ่ะ
โอ้สีแดง
หมูแดง
อะไรไม่ด้วย
พริกเผ็ดเหรอ
Jag tror, har du varit redo på skolan? Teacher här.
เอ้ย Hans vänstra är rött men hans högra är rött.
Så får jag också, så får jag också. Nej, nu men ibland.
Mina är samma färg.
Mm. Det är för att du har ute och
Eller stark mat?
Kanske.
Nej.
Jo, kanske.
Nej, mat är inte stark.
Du har ju tränat, tänker du.
ใครว่าพะแนงอร่อยวันนี้ยกมือขึ้น
Vet du så så?
Om jag tyckte det var gott.
Nej.
Nej.
ใครว่าปลาทับทิมราดพริกอร่อย ยกมือขึ้น
Nej, du tyckte inte alls.
Jo.
ใครว่าซุปอร่อย ทุกอย่างอร่อยหมดเลยจ้ะทุกคนจ้ะโอ้ฝีมือฝีมืออีแม่
Mhm.
Jag tyckte att riset var gott. Jag med.
ข้าวก็อร่อยละจ้าทุกคนก็เป็นอาหารเย็นวันนี้เนาะจ้ะมาช้าหน่อยเนาะเพราะว่าก็รอแมทธิวนั่นแหละอยากกินพร้อมกันไงก็เลยรอเนาะแมทธิวเนาะ
อืม
แม่น่ารักวะ
อืม
คนนี้หิวหิวท้องรอหิวข้าวมาก <laughs> โอเคจ้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
Bye bye.
Bye bye.
บ๊ายบาย